นี่เลยจ้า มาย่างตลาดยามมื้อแลงเนาะตลาดท่าอิฐยามมื้อแลงเด้อจ้า โอ้โห มาตอนประมาณหนึ่งทุ่มครึ่ง ทุ่มครึ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สิมีขายของเนาะ ของเก่าของหยังก็สิเอามาขายหลายอย่าง โอ้โหโยกไปนำบัดนี้แม่ค้าขายเกิบเพิ่นก็โยกไปนำนะทุกคนอารมณ์ดีคัก เนาะ <laughs> แม่ค้าขายรองเท้าก็โยกเยกโยกเยกไปนำกันนะคะ สนุกคึกคืนเนาะ อ๋อร้านขายปลามื้อนี้บ่มาเนาะ เนี่ยปกติเพิ่นสิขายปลาอยู่นี่นะทุกคนขายปลาขายกุ้ง มื้อนี้บ่มาเด้อ แม่นหรือบ่เนาะว่าขายอยู่บ่อนนี้หรือเปล่า แม่นนะทุกคนบ่มามื้อนี้บ่มาเนาะ พอดีว่าแพรวานั่นมาซื้ออ่ะขนมปังให้น้องเนาะน้องอยากกินขนมปังยามมื้อเช้านะทุกคน น้องบอกว่าอยากกินขนมปังกับไข่ดาว แพรวาก็เลย อ่า เห็นใจคนอยากนะก็เลยออกมา ย่างเบิง ซื้อขนมปังแล้วก็เลยเลยมาเซเว่น เลยอ๋อทุกคนบ่แม่นเด้อจ้ะ <laughs> แพรวาจำผิดเนาะ อีกร้านหนึ่งอันนี้คนละร้าน นี่คือปลาหมึก อืมคนละร้าน อาหารที่อยากบ่มีเนาะ เอ้า หมู่เจ้าสองคนมื้อนี้ซื้อของ จำบ่ได้ <laughs> อ้าวสวัสดีหน่อย สวัสดีหน่อย สวัสดีค่ะ จำไม่ได้ <laughs> คอยกันนึกว่าผู้ใดยืนสื่อของก็ก็บ่ได้สนใจเลยเฮ้ยมาพ้อน้องพี่น้องเฮ้ยจำน้องบ่ได้ นึกว่าผู้สาวงามมาแต่ทางใดเงาะกี่บาทอะ
คันเจ้าเลือกส้มเป็นหาซื้อข้อยแหน่เด้อ
ส้มแบบไหน
มาเกี้ยง
อ๋อส้มนึกว่าส่งโอเค งั้นทุกคนน้องเอาเงินให้ร้อยหนึ่งเพื่อที่จะซื้อส้มเนาะ อ่ะเนาะแค่ว่าก็คิดว่าส่ง ที่จริงส้ม ส้มส้ม ส้มเหรอ มีแต่ส้มโอ กระท้อนไม่ไม่ไม่เอามาขายแล้วใช่ไหมคะ หรือว่าหมดไปแล้ว กระท้อนหมดไปแล้วใช่ไหมคะ ไม่ได้เอามาแล้วใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
กระท้อนหมดไปแล้วใช่ไหมคะ ไม่ได้เอามาแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อป้าไม่ได้ขายกระท้อน
อ๋อค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ จ้าจ้า คือแบบอยากกินกระท้อนมากๆเลย
ใส่เป๋าก็เกรงใจ
แต่มันบ่มีนะพี่น้องเอ้ย ไข่เค็ม นี่เลย มีหลากหลายอย่าง ไปซื้อส้มก่อน อยากกินกระท้อนมากพี่น้องเอ้ยอยากกินแห้งขนาดกระท้อนนี่อยากกินแบบสุดๆเลย แต่ว่ามันบ่มี เข้าไปในห้างกับบ่มีอยู่ในตลาดอันนั้นมณียากับบ่มีเนาะ คือแบบอยากกินสุดๆเลยจนแบบทักไปหาน้องที่เป็นเฮ็ดงานอยู่แถวจรัญสิบสามนะทุกคนเพราะว่าเขาสิมักไปตลาดคลองเตยหรือว่าตลาดคลองสาน หรือว่าหนองบางอ่อนทักไปหาหนองบางอ่อนนำเพราะว่าสิไปตลาดบางแคเพราะว่าถามหนองว่า มี กระท้อนไหม คือแบบอยากกินอย่างแรงอ่ะ น้องบอกว่ามีอยู่ <laughs> อยากให้เขาส่งมาให้เนาะพี่น้อง เพราะว่าคือความอยากอะเวลามันอยากมันอยากสุดๆเลยเขาก็ถามว่าอ้าวอยากเป็นคนท้องอยากเป็นคนแม่ม่านนี่เวลาอยากก็อยากแบบจริงๆมัน มันเป็นบางช่วงนะพี่น้องเนาะ มันบ่เกี่ยวกับคนท้องหรือว่าคนแม่ม่านนะ อ่ะ ทุเรียน วันนี้ก็ปอกทุเรียนให้เจ้านายและหนึ่งลูกเจ้านายก็ซื้อมาใหม่อีกหนึ่งลูก พรุ่งนี้ก็ได้กินแล้วทุเรียนทุเรียนได้กินบ่อยอยู่จ้ะ นี่นะคะอันนี้ก็ถุงละยี่สิบบาท เบิดละ ลมฝน มีแต่ลมมานะ ฝน ฝนก็บ่ค่อยมาหรอกฝนก็ได้ส่วนหลายก็มีแต่ลม คันลมมาแล้วฝนก็หายเลย
จะไปดูไส้กรอกอีสานท่าหน้าตรงนู้นอะ
ลมมาแล้วฝนก็หาย ไปพี่น้องเดี๋ยวไปซื้อส้มให้น้องรัดก่อนน้องรัดอยากกินส้มเนาะ ส้มนะคะหรือว่ามะเกียงนั่นเอง มะเกียงอยู่ประเทศลาวเอิ้นว่ามะเกียงไทยเอิ้นว่ามะส้มเนาะ ส้ม
นี่ในรากใหญ่ๆก็กำข้างในไงพี่
จิตรอ จิตรอ
กำกำตรงเนี้ยเออนั่นแหละรากใหญ่
ใช่พี่นั่นแหละเหลืองหน่อย ถ้าทานเลยก็
ภูเรือ
ทานเลยครับ
ส้มหนึ่งโลจ้า
อ่าเลือกเลยจ้ะ
เลือกเลยจ้าเลือกตามใจเลยจ้า ก็เลือกไม่ค่อยสเป็นซะด้วยสิ
ถึงโลยังเนี่ย
น่าจะยังพี่ ดูเลือกให้ดูเลือก เลือกปริมาณหน่อย ขอบคุณบาท
อืม เลือกก็ไม่เป็นด้วยนะ
ครับพี่จ๋าขอบคุณครับ ไม่ต้องมารับ
<laughs> อารมณ์ดีจังเลยเนาะ พ่อค้าในตลาดเนี้ย
อ๋อสติไม่ดีครับผม ร้านไก่ของสติไม่ค่อยดี
<laughs> นี่ค่ะ
โลสองเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบบาทพี่เจ็ดสิบบาท
อืม
เจ็ดสิบทอนสามสิบ
ค่ะ เจ็ดสิบสอง ได้เจ็ดสิบบาท ขอบคุณค่ะ
แต่ขอบคุณครับพี่ เด็กกระดิ่งเด็กกระดิ่งเด็กกระดิ่งดิ่ง
โอ้โหย <laughs> แอปเปิลฟูจิ บ่ฮู้ว่าสิกินหยังนะ เนาะ อยากกินหมักตาลกระท้อน แต่ว่ามันบ่มี น้องเอ้ย อยากกินมาหลายวันละ ย่างก็บ่เห็นสักเทื่อ โอ้โห มะม่วงยักษ์ อันนี้แอปเปิ้ลเหรอคะ อ๋อ ใหญ่มากเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ทุกคนมะม่วงแอปเปิลใหญ่ขนาด เป็นยังแค่ว่าถึงหัวมันเป็นมะม่วงแอปเปิลเพราะว่า อยู่ อยู่บ้านเจ้านายมีอยู่เนาะ แต่ว่ามันบ่หมาก ปีนี้มันบ่หมากนั่นเองเนาะ อือหือ พิซซ่า โอ้โห สุดยอด ทั้งพิซซ่า อยากกินกระท้อนน่ะทุกคน ต้องหาให้ได้ ขอโทษค่ะ อืม อยากมาก เอ้า ฝนลงเม็ดแล้ว ฝนลงเม็ดแล้ว อ๋อ กระท้อนอันนี้สดเลยใช่ไหมคะ
สดจ้ะลูกละสามสิบบาท
ลูกละสามสิบบาท เอาลูกนี้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวไว้ค่ะ สี่สิบ
นี่ค่ะ สามสิบใช่ไหมคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ อือหือ ขอโทษครับ ลูกละสามสิบบาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลูกน้อยๆหนึ่งกระถอนก็ได้ แต่ก็อยาก ที่จริงอ่ะพี่ใจมาซื้อของอันนี้ให้น้องเพราะว่าสิเมื่อปลายังบ่ทันได้ซื้ออันนี้ให้น้องซ้ำก็เลยต้องได้ย่างกลับมาคือเก่า เนาะ ย่างหอนๆแล้วก็มา เขาบอลเย็นๆบาทนี่ โอ้ยจะมันมีแหงยาวๆเลย มีแห้งยาวๆ เข้าบอนเย็นๆ น้องบอกว่าอยากกินขนมปังซุปไข่ กับไข่ดาว ขนมปังซุปไข่ โอ้โหเต็มไม้เต็มมือทุกคน หมดเอากระตาใส่เนาะพี่น้องเอ้ย เอาใส่แบบนี้เลยแหละ จะสะดวกสบายดี เบิดละ โอเคพี่น้องเอ้ยพอสำนีก่อนเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการเด้อจ้า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะแพรวาก็ได้กลับมาหอดห้องแล้วจ้าเนาะก็ได้หลายอย่างเลยจ้าเนาะบ่ว่าจะเป็น เงาะนะคะทุกคนเงาะก็หนึ่งโลเนาะโลละหกสิบห้าบาทนะคะแล้วก็มีอ่า มีอะไรอีกอะ มีส้มจ้ะ นี่เลย ส้มก็โลละเจ็ดสิบบาทเนาะ ที่จริงอะโลละหกสิบนะคะแต่ว่ามันเกินมาเนาะมันโกนเกินมาสิบสองบาทก็ พี่เขาก็เอาแค่เจ็ดสิบนั่นเองนะคะแล้วก็มีนี่เลย กระท้อนนะคะหนึ่งลูกมันเย็นมาก เย็นเจี๊ยบเลยสามสิบบาทนะคะ นี่เลย แล้วก็มีนี่เนาะ นม มีนม นี่ นี่นะคะทุกคน ก็คือชอบกิน นี่ แล้วก็มีขนมปัง นมปังเอาไว้บนรถเลยเนาะเพราะว่าบ่ได้เอาลงมานะทุกคนเอาไว้บนรถแล้วเพราะว่ามื้ออื่นจะน้อยลืมมื้ออื่นสิเอาไปเฮ็ด แซนด์วิชแล้วก็ไข่ดาวให้น้องกินเนาะน้องอยากกินไข่ ดาวกับขนมปังนั่นเองนะคะทุกคน ก็เอาไปให้เฮ็ดน้องเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ได้กับข้าวมาเนาะ นี่นะคะก็มีข้าวมันไก่ แล้วก็ กล้วยต้มนั่นเองเด้อจ้าพี่น้องเนาะ โอเคจ้าขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อจ้าหน้าดำหน้าแหลเพราะว่า อ่า มาตั้งแต่เฮ็ดงานเนาะเบิดมื้อเท้าค่ำพอมาฮอดห้องแล้วก็ เอาก็แล้วก็ออกไปข้างนอกเลยเนาะทุกคนออกไปตลาดเลยเนาะพาเอาไปหาเลาะซื้อของมาให้น้องนั่นเองนะคะโอเคเด้อจ้าคลิปนี้พี่นี้แพรวาก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยขอบคุณ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังแรงใจให้แพรวาเนาะขอขอบคุณหลายๆจ้าไปแล้วสวัสดีค่ะ